รถ คันไหนก็ไม่รู้ แต่ที่รู้จะแต่งนั่นแหละ ไปกัน ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ผมจะแต่งรถคันไหนดี ที่เราผมลืมไปคันนี้นะครับ เลยครับแต่งชื่อมั่วๆแล้วครับ นี่ครับที่ผมมีในกระดาษ มี4คันครับ ไปแข่งกันครับ ไปดู ใส่ไม่ได้เอ้ยแล้วผมจะไปถอดจาก ไอ้คันนี้ครับ แป๊บนึงนะครับ ขอ เดี๋ยวผมจะไปถอดแป๊บนึงนะ ถอด R2 เหมือนเดิมก็ได้ ไม่เป็นไร เราจะมองถึงเกที่ อันนี้เพิ่มก็ไม่เป็นไรผมซื้ออุปกรณ์มันหมดแล้ว โอมามีนี่อุตสาห เราซื้ออุปกรณ์มาหมดแล้วนะครับ นี่ผมก็ใส่ ไม่มีท่อนะครับ เกจิตันเจ้าเวตาจะกี่ตึงมา สิงกามอนอะไรก็มาจีเลยอย่าเพิ่งรับผมไม่ได้จะอันนี้นะ เราพวกการ อันนี้รับ ไม่ต้องใส่ เราจะมองถึง ที่ไม่ใช่เจ้ามาที่ตึงหวานทิ้งก็หวานแล้วเราจะมาเราจะไปซื้อล็อกเก็ตบันนี่ ล็อกเก็ตบันนี่200,000ซื้อไปไม่ได้ให้ไปนะ ทุกคันใส่หมดนะครับมันบัก จะกินก็ว่าจะกินจริง นี่ครับนี่ก็ใส่ นี่ก็ใส่นี่ก็ใส่นี่ก็ใส่ครับไป เดี๋ยวจะขายต่อดูนะครับท่านผู้ชม ปักครับปักครับเห็นอะไรครับ ปักหมดเลยเนี่ยปักหมดเลยนะ แบบปักหมดเลย แล้วโอ้ไม่ใช่คันนี้เราจะไปลองทดลองดูก่อนแต่ครั้งแรกที่ผมได้ทำคือ แต่ที่มึงเดี๋ยวกันนะครับ ไม่ครับ ทุกคันผมต้องไปดูทุกคันก่อนผมไม่ได้ทำ ผมทำดู อ๋อทำอยู่แล้ว ผมก็เพิ่งได้มาเมื่อกี้นี้เหมือนกันนะ แต่ผมไม่ได้มาทำเพราะผมไม่ว่าง ผมก็มีช่องของตัวเองผมก็ไม่ได้ค่อยได้ทำนะครับ ไปกันเลยแต่ผมต้อง ไม่ปรับจูนไม่ต้องปรับจูนเกียร์หรอกครับ แค่ไปขับเล่นๆ ไปครับ นะครับ โหเสียงโคตรเอาเรื่อง โอ้โห อ้าวเลเวล70แล้วไปยังโอ้โห เอาเรื่อง ผมว่าผมต้องไป กดเอาครับ ถ้าผมไม่ใส่มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นระดับ S แต่ผมไปดูเครื่องเดิมของมันจะเป็นยังไงเครื่องเดิมเอา โอ้โห ตอนนี้นะแต่มันขึ้นมา1,350เลย เราจะไปขับกัน เอ้า อะไรอีกล่ะ
ทำตัวเล็กๆดีวะ
<laughs> ไม่ไหว เชื่อสิ เห็นจ้ะ ไม่บอก
โอ้ยพี่บ้าอย่าแกว่งพี่ด้ากลัวตก
ผมเคยตกไปแล้วตีลังกาเกือบคอหักเลย โอ้โห ขอตัวแอดกัน เป็นน้ำมันจะ
โอ้ยมันตั้งแต่
วันที่16แล้ว
โบแมนมันถืออยู่นี่
โมแมน
แม่ดูมีคนอยากรู้อยากเห็น
แสดงว่าจะถูกรางวัลนะเนี่ย
แม่ดูคนอยากรู้อยากเห็น
ผมจะไปถึงจุดนี้ไป อันนี้ผมจำได้ว่ามัน
อย่าแขวง เดี๋ยวมันตก
เอา
ไป
เนี่ย เอาไม่ตังค์เดี๋ยวไม่ตังค์เดี๋ยว
ติด ไปดูกัน นี่ค่ะ
กลัวความ
คลิปนี้ ครับจบไปกันสวัสดีครับ
มันไม่กลัวหรอกมันว่ามันว่าหมูเวลาฟ้าร้องอุ้ยมันโยนมาเองแม่
เอ้ยอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับ อย่าพึ่ง
เนี่ย
จะมาสั่งกับ
อะไรนะอะไรนะ
ผม จะมาลงพวกเบเบเอาครับ
โอ้ยฟีฟ่าพี่ดำบอกว่าอยากไป
เอาขอโทษลืม ไปกดติดตามผมด้วย
ไม่ให้อภัย
บ๊ายบายครับ